ขายบ้านเดี่ยวในโครงการนะครับหลังนี้เป็นหลังแปลงมุมนะฮะขนาดพื้นที่ 69.9 ตารางวา สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดินพาคุณผู้ชมมาดูบ้านในโครงการดีนะครับหลังนี้อยู่ในโครงการวรารมย์พรีเมียมนะครับตั้งอยู่ตรงวงแหวนรอบ3ใกล้ๆกับตรงตลาดท่าลั้วนะครับออกไปด้านหน้าก็เป็นตลาดท่าลั้วเลยนะฮะ ลักษณะของตัวที่ดินนะครับก็จะเป็นแปลงมุม พื้นที่ของแปลงมุมข้อดีของเขาคือจะกว้างกว่าแปลงอื่นๆนะครับ โครงการดีนะฮะมีรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็มีคลับเฮาส์มีสระว่ายน้ำฟิตเนสนะครับมีทุกอย่างให้ครบเลยนะฮะรวมถึงตัวโครงการนั้นสะอาดสะอ้านนะครับถนนกว้างขวางเดินทางสะดวก เปิดราคาขายราคาไม่แรงนะครับคุณผู้ชมหลังนี้ราคา 6 ล้านบาทเท่านั้น สภาพแวดล้อมของโครงการนั้นเป็นโครงการที่ดีเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าเราเดินทางจากตัวเซ็นทรัลนะครับไปประมาณ 7.3 กิโลนะครับถนนก็จะเป็นถนนเส้น 4 เลนนะฮะวิ่งตรงเข้ามาเจอแยกแม่กวงแล้วเลี้ยวขวานะครับ กลับรถตรงบริเวณตลาดท่าลั้วนะฮะคุณผู้ชมตัวโครงการนั้นติดกับถนนใหญ่เลย ตรงป้อมรปภ.นั้นจะติดอยู่ด้านหน้านะครับเลยเข้ามานะฮะตัวของบ้านนั้นจะอยู่ด้านใน ในโครงการนะครับมีบ้านประมาณ100กว่าหลังนะฮะ สำหรับตรงข้างบ้านนะครับในฝั่งที่ติดถนนตรงนี้คุณผู้ชมยังมีพื้นที่ สำหรับสร้างสระว่ายน้ำได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ยังเหลือๆอยู่ รูปแบบของบ้านนะครับก็จะมีความหลากหลายนะฮะ ข้อดีของหมู่บ้านวรารมย์นะครับเขาจะใส่ใจเรื่องส่วนกลาง นะฮะก็เห็นจากหลายๆที่นะครับของวรารมย์ถึงแม้ว่าโครงการอายุนานไปนะครับเป็น10ปีแล้วตัวของโครงการเขายังดูแลได้อย่างดีนะครับแต่ว่าโครงการของวรารมย์พรีเมียมตรงนี้เนี่ยเป็น โครงการใหม่นะครับคุณผู้ชม เป็นโครงการใหม่เลยฉะนั้นมั่นใจได้ว่าอนาคตเขาจะดูแลในส่วนของส่วนกลางได้อย่างดีนะครับโดยเฉพาะพวก ถนนหนทางต่างๆนะครับคลับเฮาส์นะฟิตเนสสวนสาธารณะเนี่ยไม่ว่าเราจะไปกี่ครั้งนะครับวรารมย์เขาดูแลได้อย่างดีเลยนะฮะ ป้อมรปภ.จะอยู่ด้านหน้านะครับเป็นป้อมใหญ่ๆเลยนะครับเวลาเรามีแขกเข้ามาก็ต้องแลกบัตรทุกครั้งนะ เลยเข้ามานะครับก็จะเป็นพื้นที่ สวนสาธารณะของโครงการนะครับเป็นพื้นที่กว้างขวางเลยนะมีที่ให้สำหรับปั่นจักรยานนะครับเดินออกกำลังกายวิ่งได้นะครับแล้วก็มีสนามเด็กเล่นให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม บรรยากาศของสวนสาธารณะของโครงการนั้นร่มรื่นครับเพราะว่าเขามีต้นไม้ใหญ่ไว้เยอะพอสมควร มีสนามเด็กเล่นนะครับมีทรายให้เด็กๆได้เล่นกันนะฮะ ตัวคลับเฮาส์นะครับจะอยู่ด้านหน้าสุดนะฮะมีพื้นที่จอดรถให้กับ ลูกบ้านนะครับแล้วก็ตัวสระนั้นเป็นสระใหญ่ นะครับ มีทั้งสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ตัวสระว่ายน้ำนะครับเป็นสระระบบเกลือ อันนี้ว่ายกันได้สบายๆเลยนะครับ ในส่วนของข้างบนก็จะเป็น ตัวฟิตเนสนะฮะ อันนี้จะอยู่ด้านหน้าสุดเลยนะครับ ส่วนกลางก็ประมาณนี้นะครับในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในบ้านกันนะครับสำหรับบ้านหลังนี้มีทั้งหมด4ห้องนอน3ห้องน้ำที่จอดรถ2คันนะครับ แล้วก็มีรายการของแถมมาแล้วบางส่วนนะครับอย่างเช่นพวกเตียงพวกโต๊ะทานอาหารต่างๆนะครับ หลังนี้จะอยู่ประมาณช่วงกลางๆนะครับกลางๆของโครงการ เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นนะครับมี3ห้องนอนชั้นบนนะฮะมี1ห้องนอนข้างล่างข้างหน้าเขาต่อเติมนะเป็นหลังคา สำหรับโรงจอดรถนะครับก็ยื่นออกมาตรงนี้จอดได้2คันสบายๆนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นแนวทางเดินนะมีที่นั่งให้ด้วยนะครับและเลยไปก็ถึงจะเป็นพื้นที่สวนของตัวบ้าน ตรงนี้เขาต่อเติมหลังคา ยาวมาถึงฝั่งนี้เลยนะครับเวลาฝนตกก็นั่งตรงนี้ได้นะครับ สำหรับในพื้นที่ของสวนตรงนี้นะครับพื้นที่ยังเหลือคือผมวัดระยะแล้วนะฮะสามารถสร้างสระว่ายน้ำได้นะครับ และเวลาเราเข้ามานะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นกระจกบานใหญ่ซึ่งจะมองเห็นตัว วิวสวนของเรานะครับ เลยเข้ามาถึงจะเป็นพื้นที่ทานอาหาร สาเหตุที่ขายนะครับเจ้าของเขาซื้อไว้แล้วก็ไม่ได้อยู่เลยนะครับคุณผู้ชมสภาพบ้านนี่คือเป็นบ้านใหม่เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของภายในเขาติดวอลเปเปอร์ไว้แล้วนะครับไว้ครบนะฮะพวกสัญญาณการขโมยนะครับในส่วนของตัวบ้านนั้นเขาจะมีตาม ประตูหน้าต่างต่างๆนะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์ถ้าหากมีใครมาเปิดตัวประตูหรือหน้าต่างนะ สัญญาณการขโมยก็จะดังนะฮะฉะนั้นหลังนี้เขามีระบบไว้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ เรื่องสวนเรื่องคนตัดหญ้านะครับก็ใช้ คนสวนของโครงการได้นะครับ แล้วก็จะจ้างเป็นครั้งๆไปนะฮะ เวลาบ้านเรามีต้นไม้เยอะๆอย่างนี้ก็ต้องมีคนสวนคอยดูแลนะครับอาจจะมาตัดเดือนละครั้งก็ว่ากันไปนะครับ พื้นที่โถงด้านล่างก็มีประมาณนี้นะครับเวลาเราเลยมาทางฝั่งนี้ขวามือเป็นบันไดนะครับซ้ายมือตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับห้องนอนชั้นล่าง1ห้อง มีแอร์ไว้ทั้งหมด5ตัวนะครับมีเกือบครบทุกห้องเลย เลยมาทางนี้มีห้องน้ำซ้ายมือ1ห้อง แล้วก็ตรงนี้เป็นครัวนะครับ ห้องครัวเขาจะแยกส่วนออกมาเลยนะฮะมีประตูเปิดปิดไว้เรียบร้อยนะครับแยกในส่วนของ อ่างล้างจานนะครับกับชุดแก๊สนะฮะอันนี้เป็นมีเตาไฟฟ้ากับฮูดอุดควันไว้ให้นะครับในส่วนของด้านหลังนะด้านหลังเขาจะมีแนวต้นไม้นะครับ ปลูกเอาไว้เพื่อบังสายตาในขณะเดียวกันก็ได้พื้นที่สีเขียวเพิ่มเข้ามานะครับ ตัวพื้นนะด้านล่างเขาจะมีตัวหินแม่น้ำนะครับอันนี้เทไว้เรียบร้อย ด้านหลังตรงนี้เนี่ย เราต่อเติมครัวออกมาได้นะครับ ชุดปั๊มน้ำต่างๆนะมีไว้ครบ แล้วก็เขาแยกส่วนนะครับในโซนของ ระบบน้ำภายในบ้านนะครับก็จะแยกโซนเอาไว้ ถ้าฝั่งไหนมุมไหนไม่ได้ใช้นะครับเราก็ปิดไว้นะ ข้อดีของการแยกแบบนี้เนี่ยเวลา ท่อน้ำแตกท่อน้ำเสียเปลี่ยนก๊อกน้ำเนี่ยเราไม่ต้องปิดน้ำทั้งบ้านนะปิดแค่เฉพาะบางโซนเท่านั้นนะครับ ครัวก็ประมาณนี้นะมีเคาน์เตอร์2ชุดนะครับแล้วก็มีตู้ built-in สำหรับเก็บของ อันนี้ตรงนี้ห้องน้ำของแขกนะฮะ ฝั่งซ้ายมือของเรานะครับตรงนี้เป็นทางเข้าของโรงจอดรถนะครับ layout ของบ้านก็คล้ายๆกันนะกับหลังอื่นๆ แต่ว่าข้อดีของเขาคือ ตัวของแปลงมุมนะฮะเวลาเราอยู่แล้วไม่อึดอัดเนาะ ด้านล่างตรงนี้มีห้องเก็บของ1ห้องนะครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูในส่วนของข้างบนนะฮะ ในส่วนของชั้น2นะครับเขาจะมีทั้งหมด3ห้องนอนตรงกลางตรงนี้เป็นพื้นที่โถงเขามีเตรียมไว้สำหรับเป็นหิ้งพระนะฮะ แต่ถ้าเราจะปรับเป็นพื้นที่นั่งเล่นชั้น2ตรงนี้ได้นะครับ พวกระบบอารามต่างๆ ก็จะอยู่ควบคุมอยู่ชั้นบนนะครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคุณผู้ชม ห้องนอนใหญ่ของเขามีระเบียงให้ ตรงข้างหน้าของเราอันนี้เป็นบ้านสร้างใหม่หมดเลยนะครับเขาจะทยอยขายไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยบ้านใหม่ ฝั่งขวาเป็นตู้เสื้อผ้าบิวอินนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวห้องนอนใหญ่ เลยมาฝั่งนี้นะครับเป็นห้องนอนเล็ก2ห้องจะว่าเล็กก็ไม่เล็กนะคุณผู้ชม2ห้องนี้ ใช้ห้องน้ำร่วมกันนะฮะ ห้องนี้ใหญ่อยู่นะครับห้องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับทำเป็นออฟฟิศนะฮะหรือห้องทำงานนะดูจากลักษณะของตัวห้องเป็นทรงแนวยาวนะครับ ก็ใช้พื้นที่ส่วนนี้ได้ ของแถมในบ้านนะครับก็จะมีโต๊ะทานข้าวนะฮะเตียง5ฟุต กับที่นอนนะครับแล้วก็มีเตียง6ฟุตชุดโต๊ะทำงานตู้เสื้อผ้าบิวอิน นะฮะไว้2ห้องนะครับคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับหลังนี้สนใจก็นัดชมได้ทุกๆวันนะฮะหรือติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับก็ฝากหลังนี้ด้วยนะฮะบ้านสวยในโครงการดีนะครับบรรยากาศน่าอยู่เลยไปแล้วนะครับสวัสดีครับ